มาเทสตู้อาร์กอนกันครับ อาการเปิดไม่ติด ตอนนี้มาแล้ว พัดลมทำงาน เสียงหวานเจี๊ยบ แล้วก็ ชุดไฟสามร้อยพร้อมมาส่ง วัดแคมมิเตอร์สูบไปแล้วนะครับ ดับไปแล้ว แบตหมด แคมมิเตอร์แบตหมดไปแล้ว เปิดไม่ติด แบตหมด power จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ โอ ซี อยู่ฝั่งนี้ ไม่ได้ติด โอ ซี แต่เป็น power อยู่นะครับ volume ไฟ สิบ โวลต์มาเลี้ยงปกตินะครับ ชุด volume นะ แล้วก็ชุด หน้าจอ แอล อี ดี นะครับ ปกติ ปรับแอมไม่ขึ้น นะครับ นี่อีกอาการหนึ่งเดี๋ยวค่อยแก้เบื้องต้น ตอนนี้น่าจะเป็น วี อาร์ ครับ วี อาร์ น่าจะ มันน่าจะห้าง <laughs> วี อาร์ ห้างนะ วี อาร์ เสียไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเช็คไฟอาร์กอน ตอนแรก ทำนะครับ ไฟอาร์กอนโดด แต่ไม่เห็นแสง จี๊ด แต่ไม่มีแสงนะครับ ตอนนี้ มาแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวทดสอบนะครับ จะทำการช็อตหน้าตู้นะครับ บริเวณขั้ว บริเวณขั้วหน้าตู้นะ ตอนนี้ก็จะระบบเราอีกระบบหนึ่ง ตัวนี้น่าจะเป็นเชื่อมสกิดนะครับ แบบแป๊กแล้วเดินยาวเลยนะ ไม่สนใจนะ แก๊สจะไหลยาวๆนะ น่าจะนะ ไม่กล้าจับว่ะ เออ ได้อยู่ ไม่มีอะไรออกลม ผมสับ ตัวนี้นะครับ จะเห็นไฟอาร์กอนแป๊บนิดนึงนะ เห็นไหม ทีนี้จะทำการช็อตหน้าตู้ สังเกตบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้อาร์กอนมาแล้ว มาแรงด้วย สวิตช์แบบรัวๆนะครับ อยู่หน้าหน้าจอที่บอก บี อาร์ น่าจะห้าง มันจับกระแสไม่ได้ โอเค นี่ก็ผ่านนะฮะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียง เจ้าตัวซีลีนอยนะครับ เป็นวาล์วแก๊ส เดี๋ยวผมจะ ทำให้มัน ช็อตนะครับ อาร์กอนให้ไฟอาร์กอนโคตรโดด เสร็จแล้วก็จะมีเสียง ซีลีนอยทำงานนะครับ ฟังอีก ดังตึกตึกนะ ตอนอาร์กอนเขาช็อต เวลาเขาเอาไปเชื่อมนะครับเวลาทำงานวาล์ว solenoid จะถูกเปิดเพราะเวลา ปล่อยมือปืนอาร์กอนนะครับเขาก็ solenoid ก็ประมาณหน่วงไว้ประมาณสัก ห้าวิแล้วก็จะตัดพึกจะจะได้ยินเสียงนะครับ ก็โอเคผ่านนะ ไฟอาร์กอนพร้อมโดดนะครับ เจอพระเอกของเราเข้าไปนะฮะตัวสีฟ้านี้ จบไปแล้วนะครับแล้วก็ ยังเหลือ วี อาร์ นะฮะชุดนี้นะฮะ ชุดไฟ หน้าจอนะครับ มันเป็นเพราะอะไร อา น่าจะขาดนะฮะตอนนี้ร้อยหนึ่งร้อยโอห์มหายเงียบกริบเดี๋ยวลองเอาร้อยโอห์ม สองวัตต์อ่าหนึ่งวัตต์มาใช้ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณสักสองวัตต์นะน่าจะเท่ากันนะครับ น้ำตาลดำน้ำตาลทองนะฮะ สีทองก็เป็นการคาดเคลื่อนนะครับ น้ำตาลดำน้ำตาลทอง ร้อยโอห์มนะครับ อา ตัวนี้ ก็ยังปกติยังไม่ขาดนะฮะตัวเล็กๆแต่ตัวนี้ดิ สงสัยอยู่ทำไมมันปรับไม่ได้ โอเค ปิดแล้ว มือตึ๊บเลยวะ เขาใส่ ตัวนี้มา ช่างก็ซ่อมมา ตัวนี้เบอร์ใหญ่เกินนะฮะวาริเตอร์ตัวนี้ มัน เป็นเบอร์สิบห้า เค วี เลย หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นห้าพันวัตต์ เจอตัวนี้เข้าไป สอง เค วี นะ สอง สอง เค วี ก็ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสอง เท่ากับหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน แต่หนึ่งหมื่นห้านี่รับไม่ไหวตัวเดียวตอนนี้น่าจะพังไปแล้วนะครับวัดดูมันไม่อันนี้เลย ค่าความต้านทานเขาหายไป นะครับ น่าจะห่างนะตัวนี้ ต่อข้อมลายวงจรมาตัวเดียวเลยแต่ตัวนี้ เล่นเรียงมาเป็นตับเลยนะใส่เข้าไปใหม่ไฟอาร์กอนมาแล้วนะครับผมตัวนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมจบครับผม